สวัสดีค่ะ ตามสัญญาค่ะเรามาแล้ว วันนี้ที่เคยคุยกันเอาไว้นะ ว่าแม่จะมาเฉลยของรางวัลเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรม 10,000 sub นะอ๋อวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ 113 แล้วนะคะ รีบไปเล่นกัน นี่ ของรางวัลที่เราจะมาเฉลยวันนี้นะ มีของรางวัลมาเพิ่มจากร้าน Made in Japan ที่เมกาบางนาค่ะ กับจากร้านชวาที่สำเพ็งที่พี่ใจดีส่งมาให้ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับแม่นะคะ ก็รีบไปร่วมสนุกกันเลย แม่ให้ลิงก์วิดีโอไว้ที่รายละเอียดวิดีโอนี้ด้านล่างนะคะ รีบคลิกไปเล่นกันจะได้มา ลุ้นของรางวัลด้วยกันค่ะ ที่เราเคยบอกไปแล้ววิดีโอก่อนเนอะนี่ อันนี้เป็นรางวัลจากแม่กับเฌอแตมค่ะ Snowy ตัวนี้นะเฌอแตมถือไว้ทีนี้ อันนี้เป็นของรางวัลที่พี่ออยร้าน Made in Japan ส่งมาให้ มีกี่ชิ้นแรก นี่ ตัวอะไร คือตัวอะไร คือตัวอะไร เดี๋ยวแม่แกะให้ดู ว้าว นิ่มเชียว หอมไหมคะ ขอแม่ดมก่อนเดี๋ยวแม่ <laughs> ขอแม่ดมแบบนี้ อ๋อกลิ่นสกุชชี่นะ ก็หอมดีเดี๋ยวก่อน นี่คือแท็ก
นี่
จมูก เป็นไงคะ สโลว์ไหมคะ ช่วยบอกด้วยใครรู้ว่านี่คือตัวอะไร แต่แม่ชอบมากเลยนะ ตอนที่เข้าไปร้านก็เป็นตัวแรกๆที่หยิบเลยอะน่ารักเนี่ยขอ น่ารักไหม นิ่มสโลว์ หอมดีค่ะ อันนี้ตอนแม่ไปหยิบที่ร้านนี่แม่นึกไปหยิบฝั่งนี้นะ แม่นึกว่าเขาลืมสกรีนหน้ามา ที่แท้เป็นก้นหน้าอยู่ฝั่งนี้ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวที่สอง ว้าว อยากได้กันไหม เอา แต้มน่ะ ตัวนี้มาแกะกันเลย มันคือหมีคุมะใช่ไหมคะ อยู่ในไหนอะอยู่ในชูครีมเหรอ หรือครีมพัฟ เขาควรจะชื่อว่าอะไร ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะ เดี๋ยวเธอตามหยิบสิคะ นิ่มไหม ให้ดูแท็ก นี่น่ารักเชียว อะไรนะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคาเฟ่ ช็อกโกแลตคาเฟ่ ลิลาคุมะ น่ารักมากเลยอะ ว้าย สโลว์ด้วย อยากได้กันไหม อยากได้กันไหม นี่ น่ารักมากเลย สโลว์จริงๆนะ ตัวต่อไปค่ะ อันนี้น้องๆหลายๆคนอยากได้นะ เค้กโรมิเนียน ตอนแม่ไปร้าน Made in Japan นะคะ ในคลิปร้าน Made in Japan มีน้องมาคอมเมนต์ว่าอยากได้ตัวนี้กัน นิ่มมากเลย นิ่มมากๆ อันนี้นิ่มมากๆ นี่แท็ก โอ้ยอันนี้นิ่มมากอ่ะ อันนี้ที่สุดเลยอ่ะ นี่เป็นตัวตาเดียว ให้ดูรอบๆ โอ้อันนี้แม่ชอบมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้อันนี้ชอบมาก ตัวต่อไป ว้าว เป็นมินเนี่ยนค่ะ ตัวตาเดียวอีกแล้วไหนแม่แกะสิ เดี๋ยวแม่จะใส่ถุงเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้แกะมาให้ดูกัน
หอมไม่มีกลิ่น
กลิ่นก็สกุชชี่ปกติอะ
นะ
มีแท็ก
นะ เอาเดี๋ยวมา
นี่ก็นิ่มมากเลยประมาณตัวนี้เลยอ่ะ
เป็นหอมหอม ลองดมสิ
โอ้ คัพเค้กมินเนี่ยนใช่ไหมคะตัวนี้ นี่เฌอแตม happy มากเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ของเฌอแตมนะคะ อุ้ยนิ่มนิ่มนิ่มอ่ะ รอบๆ อ๋อน่ารักน่ารัก ตัวสุดท้ายค่ะ นี่ตัวสุดท้าย อันนี้ดูแกะยากนะ แกะไม่ได้นะแม่ว่านะ มีแท็กคือตัวอะไร นี่คือแท็ก ขนมปังเหรอ เมลอนเหรอ อะไรนะ บันเหรอคะ อ่ะ ออกมาให้ดูจากถุงหน่อยนี่ อันนี้นิ่มดีนะ แต่ไม่ค่อยสโลว์แต่ก็น่ารักมากเลยนะ <laughs> รู้สึกเหมือนมีกลิ่นเนยๆด้วยนะ มันเป็นกลิ่นเนย น่ารักดีอ่ะ
แม่กับดม
อันนี้ก็คือ 5 ชิ้นนะคะ จากร้าน Made in Japan เมกาบางนา ขอบคุณพี่ออยมากๆเลย ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ขโมย
นอกจาก 5 ชิ้นนี้แล้วก็ยังมีของพี่กิฟต์ร้านชวา จากสำเพ็งส่งมาให้ด้วย เดี๋ยวแม่ขอ ทำให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ ภายในวันนี้เดี๋ยวแม่จะอัพคลิปขึ้น ในคลิปที่ 114 เดี๋ยวไปตามดูกันเลยนะคะ